สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนบุ๋มจะพาทุกคนมาดู portfolio ของบุ๋มที่ได้ใช้ยื่นทุนม.กรุงเทพไปนะคะ ซึ่งประกาศผลไปที่เรียบร้อยแล้วและบุ๋มก็ติดด้วยนะคะทุกคนนี่เลย จะเป็นหน้า portfolio ของเรานะคะในเห็นในกล้องบุ๋มไม่รู้ว่ามันกลับกล้องหรือเปล่านะ เดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะคะตรึงนั่นแหละค่ะทุกคนก็คือพอร์ตที่เราใช้ยื่นทุนของม.กรุงเทพนะคะ เป็นทุน Digital Gen Z นะคะทุกคนโดยปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบทุนใหม่ก็คือจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเป็นทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะคะ ซึ่งถามว่าทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดีไหมมันก็ยังดีอยู่นะคะทุกคนก็คือเขาช่วยเราจ่ายค่าเทอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเป็นทุนที่ดีทุนหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะจะพามาดูนะคะว่าพอร์ตเนี่ยบุ๋มทำประมาณไหนนะให้ดูเป็นแนวทางแบบว่าสำหรับรุ่นน้องที่จะยื่นพอร์ตตัวนี้เหมือนกันนะคะ ยื่นพอร์ตของม.กรุงเทพเหมือนกัน โดยเปิดเข้าไปนะคะหน้าปกเฉยๆไม่ได้มีอะไรมาก บุ๋มจะค่อนข้าง present ตัวเองเป็นแบบว่า นี่ช่องเราทำ YouTube นะ ชื่อ SwiftieCraftmer ตอนนั้นบุ๋มยื่นไปตอน สามแสนสามหมื่นสามพัน sub พอดีก็คือแบบเลขสวยมากนะคะทุกคน มาไปกันต่อนะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าคำนำปกติทั่วไปบุ๋มจะแอบแทรกพวกเอ่อไอ้นี่เข้าไปด้วยนะคะทุกคนเป็นคำคมนิดหน่อยนะอ่าต่อไปนะคะนี่เป็นหน้าสารบัญนะคะ หรือว่าหน้าเมนูของเราแหละว่าในพอร์ตข้างในนะคะบุ๋มมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีตั้งแต่โปรไฟล์ education ประวัติการศึกษานะคะ YouTube สปอนเซอร์ มีกิจกรรมนิดหน่อยนะ แล้วก็เกียรติบัตรนั่นเอง <laughs> คือบุ๋มต้องบอกตรงนะคะว่าบุ๋มเป็นคนที่ทำกิจกรรมของโรงเรียนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยค่อนข้างเน้นผลงานในช่อง YouTube มากสักนิดหนึ่งนะคะ หน้านี้นะคะทุกคนก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์นะคะ ประวัติส่วนตัวเดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามีข้อมูลบางส่วนที่บุ๋มไม่ค่อยอยากจะเปิดเนาะ <laughs> อย่างเช่นพวกที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ บุ๋มก็จะใส่ทุกอย่างในหน้านี้เป็นพวกประวัติเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็เป็นความสามารถของเรานะคะ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีพวกเอ่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ด้วยช่องช่อง YouTube ช่อง TikTok อะไรของบุ๋มอย่างนี้นะคะ แต่ว่า TikTok ไม่ค่อยได้ทำหรอก <laughs> ก็ใส่ไปไว้เยอะๆเฉยๆ แล้วข้างล่างนะคะ บุ๋มก็ยังใส่เป็นคำคมนิดหน่อยอีกแล้วนะคะทุกคน นี่เห็นไหมตัวละคร Minecraft ที่บุ๋มเล่นด้วยนะคะ มันคือตัวเราอ่ะเนาะ ก็เลยแบบใส่น้องเข้ามาด้วยนิดนึงกับคำคมนิดหน่อยนะคะ โอเค ไปกันต่อนะคะ หน้านี้เป็นประวัติการศึกษานะคะ ก็ทำประมาณนี้ อันนี้ตอนบุ๋มยื่นเป็นเกรดเฉลี่ยห้าเทอมนะคะ โอเค นี่อันนี้ก็เป็นแบบว่าใบอันนี้นิดหน่อยนะคะ อันนี้ยังเป็นห้าเทอมอยู่นะคะ ทุกคนใส่ของห้าเทอมเข้ามาเลย ไปขอเอ่อใบปพจากโรงเรียนมาใส่เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เป็นหน้า YouTube หน้านี้บุ๋มภูมิใจมากทุกคนคือแบบดูเรามีอะไรในช่องเราก็สามารถ present ได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะเป็นหน้า YouTube ที่บุ๋ม cap มานะคะ แล้วก็จะมีรูปตัวเอง แล้วก็มีนี่เป็น คิว อาร์ code นะคะ สามารถให้กรรมการเข้าไปสแกนดูช่องของเราได้นะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ บุ๋มจะทำเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์ต่างๆในช่องนะคะ ว่าช่องของบุ๋มทำอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างนะคะ ก็มี Minecraft เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ gaming gear นิดหน่อย แล้วก็มีเอ่อเกมอื่นๆนิดนึงนะคะ กับ vlog ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่อง ก็ present ให้รู้ไปเลยนะคะ ว่านี่คือช่องเรามีอะไรประมาณนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสปอนเซอร์นะคะทุกคน ก็จะมีบางคนเคยเห็นบ้าง อาจจะมีแบบว่าขายของในคลิปบ้าง แต่ว่าก็จะมีนานๆครั้งนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์แบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่ gaming gear เนาะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าสปอนเซอร์เหมือนกัน อันนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยอยากเปิดมากสักเท่าไหร่ แต่ก็เปิดได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ที่เปิดเผยมากนะ นี่เป็นพวกแบบรีวิว gaming gear ของ Signo มีของ Plextone นะคะ แล้วก็มี Maono มีไมค์ตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มี Mini World นะคะ Mini World นิดนึงด้วย ต่อไปเป็นหน้ากิจกรรมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เคยทำต่างๆนั่นเองนะ พวกประกวดหนังสั้น ประกวดคลิปสั้นอะไรพวกนี้นะคะ โอเค แล้วก็เกียรติบัตร อันนี้บุ๋มใส่รวมกันมาเลยนะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ เขากำหนดพอร์ตประมาณสิบหน้าใช่ไหม บุ๋มก็เลยใส่มาหน้าเดียวไปเลย แบบไม่อยากอธิบายเยอะมาก เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีเกียรติบัตรเยอะนะคะ ตั้งแต่ม สี่แล้ว <laughs> อ่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ เป็น thank you ธรรมดาพร้อมกับคำคมนิดหน่อยนะคะทุกคน โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไม่หมดนะ บุ๋มยังมีข้างหลังอีกนะคะทุกคนนี่ รูปนี้นะคะ ทุกคนเป็นรูปที่บุ๋มถ่ายอยู่ที่ม.กรุงเทพนะ ตอนไป open house นะ ก็เลยถึงมันจะเป็นชุดพละก็เถอะนะ แต่ว่าด้วยความที่บุ๋มถ่ายกับตึกม.กรุงเทพไง <laughs> ก็เลยมาแปะด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับพอร์ตเล่มนี้ของบุ๋มนะคะ ตอนแรกเนี่ยบุ๋มยื่นพอร์ตเป็นทางออนไลน์ไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ติดติดรอบสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์ใช่ไหมตอนสัมภาษณ์อะกรรมการเขาก็จะถามคำถามทั่วไปเลยค่ะว่าทำไมอยากเรียนที่นี่ชอบที่นี่ตรงไหนหรือว่ามองที่อื่นไว้ไหมก็จะมีหลายคำถามที่กรรมการเขาถามมามีทั้งแบบว่าทำช่อง YouTube เนี่ยได้แบบว่าขอค่าใช้จ่ายจากพ่อแม่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะบุ๋มก็จะตอบไปประมาณว่าเออได้ตังค์จาก YouTube มาบุ๋มก็เอามาใช้จ่ายตัวเองนะคะรับผิดชอบตัวเองแบบไม่ค่อยขอตังค์พ่อกับแม่เหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะคือบุ๋มอยากอยากเข้ามากรุงเทพแบบตั้งแต่ก่อนที่จะยื่นทุนนี้อยู่แล้วนะคะ บุ๋มก็เลยกดสมัครไปก่อนเลย สมัครแล้วก็จ่ายค่าเทอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยมาติดสัมภาษณ์ทุนพอดี <laughs> แล้วก็ได้ทุนก็ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนแรกบุ๋มก็คิดว่าถ้าหากไม่ติดทุนเนี้ยบุ๋มก็คงจะแบบว่าช่วยคุณแม่จ่ายค่าเทอมครึ่งนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือติดแล้วก็สบายใจมากเลยค่ะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะยื่นทุนนี้นะคะหรือว่าทุนอื่นอะไรก็ตามนะม.กรุงเทพมีทุนหลายทุนมากนะคะ สามารถลองมาดูกันได้ โอ้ลืมบอกไปอีกนิดนึงนะคะ การเตรียมตัวตอบคำถามบุ๋มว่าตอบแบบจากใจของเราออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนกรรมการเขาไม่กัดเราหรอกเขาก็มีแค่ประมาณ สิบกว่าคนเท่านั้นเอง เออก็ นั่นแหละเนาะก็เป็นประสบการณ์ดีๆประสบการณ์หนึ่งตอนแรกอะบุ๋มว่าจะไม่ยื่นด้วยซ้ำนะทุกคนคือแบบคุณแม่บอกให้ยื่นก็เลยโอเคลองยื่นดูก็ได้ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็มาเปิดพอร์ตให้ทุกคนดูแค่นั้นก็ใครอยากจะทำ portfolio ยื่นของ Digital Gen Z ก็สามารถทักมาปรึกษาบุ๋มใน Facebook ส่วนตัวได้นะคะเพราะว่าตอนที่บุ๋มทำพอร์ตเนี่ยบุ๋มก็ไปหาปรึกษารุ่นพี่ที่เขาเคยยื่นพอร์ตนี้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย